ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่อง ตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหยวน ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 68 ลาวพัฒนาออก 366 845ครับเลขล่างก็ออก68เนาะพี่น้องเนาะ ตรงกับเลขพศพอดีพี่น้อง68นะครับ ครับของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งรูด 5 กับ 3 พี่น้อง 5 กับ 3 มาหาเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าจับคู่52 53พี่น้อง ออก45ครับ ติด4มี4 7ตัวเดียว นะครับ เอาเมื่อนี้ก็มาตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาเซียนหยวนนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง ไกลๆอีกหน่อยพี่น้อง วันจันทร์ ครับลาวพัฒนาเซียนหยวน ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับ9กับ1แต่ว่าก็จับคู่ก็สลายตัวแต่ได้พี่น้องเรื่องงวดนี้ ถ้ามีตัวกันตัวรองนำ14 52 53 92นะครับ94 95 97นะครับ ครับส่วนตัวเน้นในพี่น้อง14 52 94 97นะครับ เอามักสอบตัวใดก็พิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำนะครับ ครับกันเบิ้ล0011เน้น11พร้อมนะพี่น้อง <laughs> เอาเพื่อเบิ่นเพื่อเป่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่31มีนาคม2568ลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งโลด9กับ1พี่น้อง ครับ14 52 53 92 94 95 97เน้น14 52 94 97เนาะพี่น้องเนาะ ครับกันเบิ้ลกับ00 11เน้น11พร้อมนี่พี่น้อง เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำ นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามมานำเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำ ครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม